ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ
ค่ะ วันนี้คุณอนันต์นะคะก็มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะคะให้กับทุกท่านค่ะ และในโอกาสต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี คุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรค่ะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เป็นที่ระลึกที่บนเวทีนะคะ รวมไปถึงคณะผู้บริหารของทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
แม่แม่ยังไม่กลับกันใช่ไหมคะ ยังอยู่เนาะนะคะ
นอนหลับฝันดีแล้วเนาะวันนี้
เห็นเห็นนะแอบยืนเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
บางท่านไม่ยืนนะแต่ขยับเท้าตามขยับมือตามนะ
ขยับเท้าตามได้นะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เชิญทางด้านนี้ได้นะคะ ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ กับงานเฉลิมพระเกียรติพระบารมี หนึ่งร้อย ปีค่ะ พระอัฐมรามาธิบดินทร์ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนที่มีส่วนทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทั้งทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ รวมไปถึงการแสดงจากน้องๆ โรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดสุทัศน์เทพวราราม โรงเรียนวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ แล้วก็หน่วยงานส่งเสริมนะคะ วัดสุทัศน์เทพวรารามที่วันนี้นำการแสดงดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะรวมไปถึงคุณอนันต์อาศัยไพรพนาด้วยนะคะวันนี้ ที่มาร่วมสร้างความสุขนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะคะ ทีมงานร่วมถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะวันนี้ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันเนาะตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ด้วยนะคะที่
ค่ะ
มาร่วมงานกันนะ ก็มาเตรียมงานกันตั้งแต่เช้าเลยหลายๆท่านนะคะ เรียนเชิญด้วยนะคะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญขออีกสักช็อตหนึ่งนะคะ ขออีกสักช็อตหนึ่งเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ กับการตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีแบบนี้นะคะ ในวันนี้ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ ทีมงานนะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ผู้ที่เป็นเบื้องหลังนะคะ ความสำเร็จของงานในวันนี้ แล้วก็ทุกๆวันหลังจากนี้นะคะ
ค่ะ
เรียนเชิญทีมงานทุกท่านเลยนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพที่บนเวทีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังเหลือเวลาอีก หก วันใช่ไหมคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ทุกท่านสามารถมาร่วมงานได้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะคือโฉมหน้านะคะของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการที่จะทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะ ทุกส่วนทุกหน่วยงานเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมใจแล้วก็ตั้งใจทำให้งานนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
ทุกคนเห็นด้วยไหมคะว่างานออกมาอย่างดีเยี่ยมแล้วก็สมบูรณ์แบบจริงๆ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นอกจากวันนี้แล้วนะคะยังมีวันถัดๆไปอีกหลายวันเลยนะคะทุกท่านสามารถมาร่วมชมการแสดงนะคะที่เวทีการแสดงแห่งนี้ของเราได้ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะก็ยังคงมีการแสดงแบบนี้นะคะเป็นการแสดงดีๆเช่นเดียวกันค่ะวันพรุ่งนี้เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะโดยโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญและการแสดงนะคะจากศิลปินวันพรุ่งนี้เป็นคุณไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
ค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกามีการแสดงเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยเฉลิมพระเกียรติค่ะ โดยสมาคมอุปรากรจีน และระหว่างเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการแสดงงิ้วและการแสดงเปลี่ยนหน้ากากโดยสมาคมอุปรากรจีนเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านปลัดนะคะท่านที่ปรึกษาแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณอนันต์อาศัยไพรพนาแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะ ยังคงอยู่กับเรานะคะทางทีมงานยังอยู่กับเรา